สวัสดีครับ ยามเย็น วันนี้มีมีดเหน็บสี่เล่มครับผม มานำเสนอให้กับพี่ๆครับ อันนี้นะฮะเป็นมีดที่ สั่งนะฮะตอนตอนที่เราสั่งเนี่ย อ๋อแสงหายนะฮะ ตอนที่ สั่งนะฮะให้ตีเป็นคออินทิกรัล แต่เผอิญช่างนะฮะตี คอไม่ได้ขนาดนะฮะซึ่งผมก็ รับมานะฮะเพราะว่า พอพอยังพอที่จะปรับแก้นะฮะนำมาเป็นมีดใช้งานได้ นะฮะแน่นอนครับนะฮะผมก็นำมาปรับแก้ นะฮะส่วนคอนี้ผมก็ไม่ได้แก้นะฮะก็ปล่อยให้เป็นแบบ เดิมๆนะฮะมีรอยค้อน มีรอยค้อนมีอะไรแต่ว่าตัวใบมีดนะฮะผม ทำการดัดนะฮะเคาะนะฮะเข้าไฟดัด จากนั้นเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการน้ำละลายนะฮะแล้วก็ชุบบ่อเกลือวันนี้นะฮะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ตัวด้ามนะฮะผมก็จะเอาหนังนะฮะแล้วก็พันด้วย สายเทปที่ มัดกับด้ามไม้เทนนิสนะฮะเพื่อให้การจับนั้น กระชับมือนะฮะทำงานมันหนึบ นะฮะ มีทั้งหมดสี่เล่มครับผม มานำเสนอให้กับพี่ๆครับเป็นมีดใช้งานครับผมเป็นมีดใช้งานแบบ สายลุยแบบเอาให้เต็มที่เลยครับผม นี่เลยครับ มีดชุดนี้นะฮะสามารถเจาะรูนะฮะทำเป็นด้ามประกับได้นะฮะเป็นฟูลแทงก็ ปาดนะฮะหน้าตัวนี้นะฮะให้เรียบอันนี้ผมตั้งใจทำแบบนี้เลยครับผมตั้งใจนะฮะ คือแบบ ถ้าจะแก้ให้ ให้มันแบบ ให้มันเป็นแบบฟูลแทงโคนนี้มันก็จะหนาไป ผมก็เลยทิ้งไว้แบบนี้เลยครับผมน้ำหนักครับผม น้ำหนักไปที่ปลายมีดครับเห็นไหมครับ ไม่มีอุปสรรคกับการฟันแน่นอนครับผม เลยฮะชั่งน้ำหนัก นะครับ นะฮะจากคอมีดออกมาเนี่ย ก็ผมว่ากับการใช้งานครับน้ำหนักไม่มากนะฮะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจก็ผมใบยาวสิบนิ้วฮะสันหนาแปดมิลเรียวปลาย นะฮะใบยาวสิบนิ้วสันหนาแปดมิลเรียวปลายมีทั้งหมดสี่เล่มครับผม มีทั้งหมดสี่เล่มทุกเล่มนะฮะสเปคเข้ากันนะฮะ เข้ากันหมดเลยนี่เลยครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ รับได้เลยครับผมครับผม ให้ในราคา สองพัน บาท นะฮะ <laughs> คือ ต้องยกให้ครับผมนะแต่พี่ๆท่านใดสนใจอยากนำไปใช้งานครับ ส่วนจะรับเป็นผิวขาวหรือว่าผิวดำนะฮะอันนี้ก็แจ้งได้เลยครับผมแต่พี่ๆท่านใด รับไปดูแลนะนำไปใช้งานครับผมขอบคุณครับ